สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกๆคนครับ วันนี้ก็ ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ไปไหนกันเลยมาหา งมหอยครับ พี่ๆจำได้ไหมฮะ คลิปที่แล้วที่ผมลงตรงเนี้ย เป็นที่ที่ผมมาหาปลาวันนั้นนะฮะ วันนั้นมาหาปลาก็เลย ได้ปลาไม่ค่อยเยอะฮะแต่วันนั้นอ่ะ ก็เลยได้หอยไปด้วย วันนั้นได้หอยไปเยอะวันนี้ก็เลยมางมหอยฮะ ต้องบอกว่าหอยกาบดีเยอะมากครับพี่ๆ วันนั้นตั้งใจมาหาปลา แต่ปลาก็ไม่ค่อยได้ก็เลย เห็นหอยเยอะก็เลย หาหอยกลับบ้านฮะ วันนั้นเอาไปลาบกินอร่อย ก็เลยติดใจวันนี้ก็เลยมาหาใหม่ฮะ ที่ตรงนี้ก็เป็นที่ที่วันนั้นที่พากันมาหว่านแหแล้วฮะมาหาปลาวันนั้นแหละฮะ นี่ฮะพี่ๆ นี่ฮะ ตัวก็จะประมาณนี้พี่ ก็ถือว่าไม่ใหญ่มากกลางๆ อย่างน้อยก็ได้ ค่ากับข้าวมื้อหนึ่งครับพี่ เอาไปก็ควรจะแช่น้ำไว้คืนหนึ่งก่อนนะพี่ๆเพื่อให้ที่หอยเนี่ยมันคลายดินออกมา สมมติว่าหา บ่ายๆเนี่ยตอนเย็นเราก็แช่ ค้างคืนไว้ แล้วตอนเช้าเราก็มาล้างให้สะอาด มันคลายดินแล้วล้างให้สะอาดแล้วก็เอาไปต้มมาพี่ๆแล้วก็ ดึงเอาแต่เนื้อหอยออกมา พอต้มเสร็จแล้วอะฮะ แล้วก็เอามาล้างน้ำสะอาดอีกให้ดินออก อันนี้ก็แล้วแต่เลยฮะทำเสร็จแล้วจะเอาไปแกงไปผัด ไปลาบหรือจะทำยังไงก็สุดแล้วแต่ฮะอยากทานแบบไหน นี่ครับพี่ๆ ทีหนึ่งก็ได้ประมาณ 4-5 ตัว เนี่ยตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้แหละฮะ แต่ยอมรับว่าโคลนเนี่ย ลึกอยู่เหมือนกันนะพี่ๆเข้าไปเกือบถึงหัวเข่านะฮะ ชีวิตบ้านนอกก็อย่างนี้แหละพี่ๆ ถ้าว่างๆไม่ได้ไปไหน ก็นี่แหละฮะ ก็หากินแบบนี้แหละพี่ๆ ไม่หาปลาก็งมหอย อะไรพอหาไปทำกับข้าวได้ก็หานั่นแหละฮะพี่ๆ บางคนก็มีพวก ป้าป้าน้าน้าอาเขาก็บางทีเขาก็ถือเสียมมาพี่ๆตามทุ่ง เขาก็เอาเสียมมาขูดหาพวกหอยอะฮะหรือบางคนก็ขุดปู อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน นี่ครับพี่ๆ ตอนนี้ก็4 โมงแล้วพี่ๆ ก็น่าจะได้เวลากลับแล้วนะฮะ ออกมาก็ประมาณสักบ่าย 2:30มั้งฮะ นี่ก็4 โมงเย็นแล้ว นี่ครับพี่ๆ นี่ฮะเต็มนี่เลยฮะ ไม่รู้ว่าจะใส่หมดหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูก่อน ใส่ก่อน ในกระเป๋าเสื้อก็มีนะพี่ ถ้าพี่ๆคนไหนเนี่ยหา หอยแบบนี้ได้นะ ลองเอาไปลาบกินดูนะพี่ๆอร่อยจริงๆฮะ แต่ก่อนจะไปลาบก็ต้อง แช่น้ำค้างคืนไว้สักคืนหนึ่งก่อนนะพี่ๆไม่งั้นถ้าเอาไปแล้วทำกินเลยอ่ะโอ้โห กินไม่ได้หรอกพี่ๆดินเยอะ วันนั้นที่ผมมาหาปลาแล้วก็ เอาแต่หอยไปอ่ะผมก็ไปแช่น้ำ ทิ้งไว้คืนหนึ่งก่อนนะพี่ๆ ให้มันคลายดินออกมาก่อนแล้วค่อยต้มแล้วแกะเอาแต่เนื้อ ถ้าเอาไปปุ๊บ แล้วไปต้มกินเลยอ่ะพี่ๆโอ้โห ดินเยอะมากฮะ โอเคฮะเดี๋ยวเรากลับบ้านกันฮะ นี่ฮะคือบรรยากาศตอนเย็นนะพี่ๆสวนนาบางเจ้าก็ บางคนก็ เผาฟาง เพราะว่าเตรียมที่จะทำนาปรังต่อยแล้วพี่ๆถ้าไม่เผาก็ได้นะพี่ๆแต่เวลาเราไถเนี่ย มันจะไถลำบาก ผานของรถไถอ่ะมันจะไม่หมุนนะ คือมันจะติดเลยฮะ ก็เลยจำเป็นต้องเผา เพราะว่าฟางเนี่ย สมมติว่าถ้าไถได้นะกลบไว้ ลงไปในดินเนี่ยมันก็เป็นปุ๋ยนะพี่ๆ แต่ถ้าฟางหนาๆเนี่ยมันรถไถแทรกเตอร์ขนาดรถไถแทรกเตอร์ใหญ่ๆอ่ะ เวลาไถเนี่ยบางทีผานมันไม่หมุนเลยนะพี่ๆมันติดเป็นก้อนนะฮะ เหตุผลที่เขา ต้องเผาฟางเนี่ยก็เพราะว่าอย่างนี้นะฮะ เผาแล้วก็รถไถเขาจะไถง่ายหน่อย ไปฮะพี่ๆกลับบ้านกันฮะ ภาพอาจจะสั่นบ้างนะพี่ๆเพราะถนนก็ ทางก็มีแต่หลุม ถ้ามีเสียงลมเข้าไปก็ ขอโทษด้วยนะฮะ บางทีก็อาจจะย้อนแสงบ้างอะไรบ้างนะฮะ น้ำก็เริ่มแห้งแล้วฮะ เริ่มทำนาปรังกันอีกแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่บ้านเลยดีกว่าพี่ๆ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะพี่ๆ นี่ฮะ หอยที่หาวันนี้ฮะ เดี๋ยวนี้ก็จะแช่น้ำไว้ก่อนนะฮะ ก็ครึ่งถังฮะ นี่ฮะ นี่ผมก็จะแช่น้ำไว้ก่อนนะพี่ๆ ทิ้งไว้สักคืนหนึ่งก่อนนะฮะ แล้วค่อยเอาไปทำกิน ให้หอยอ่ะ มันคายดินออกมาก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็แช่น้ำเรียบร้อยแล้วนะพี่ๆ ผมจะทิ้งไว้สักคืนหนึ่ง แล้วค่อยเอามาทำเป็นกับข้าวนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะพี่ๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับผม